สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ teacher หวังมา
ใช่
เดินตลาด
ใช่
Naklea อะไรนะคะ
นักละ
Walking Street
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
นักรัว ไปเอ่อ first time how to say
First time ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกภาษาจีนว่าอะไรนะคะ
第一次
第一次
ใช่ค่ะ
第一次
第一次ใช่ค่ะ
ภาษาไทย
หนึ่ง
<laughs> ครั้งแรก
ครั้งแรก
เออใช่แล้ว
<laughs> ยากมาก
วัน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค อันนี้เรียกว่าอะไร
<laughs>
มะขาม
มะขาม
ภาษาไทยเรียกว่ามะขาม
酸角
ส่วนเจียว
ใช่ค่ะภาษาจีน酸角
อาหารเยอะไหม
ไม่ชอบนะว้าวกินวัวไหม
你不喜欢
不喜欢
ชิมดูก่อนได้นะครับทอดใหม่ๆเลย
ยี่สิบบาทจ้า ยี่สิบบาทจ้า
ตลาดใหม่ค่ะ ขายประจำอยู่ตลาดใหม่ Naklea
มีของกินเยอะเลย How to say
อันนี้เนาะจ้า
ทอดมัน
โคตรมันเนาะ
ภาษา
ภาษาจีนไม่มีเนาะ
ภาษาจีนมีไม่มี เดินเดินเดินสายไหม
อะไรนะ
โรตีสายไหม เคยกินไหม
อะไรอ่ะ วันเนาะไม่ไม่นั่นนั่นอ่า
ใช่
not try before ไม่รู้อะไรนะ
<laughs>